ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันทุกๆคนนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็ หยุดใจของเราเบาๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้วางใจเบาๆสบายๆ ตอนนี้เราหยุดนิ่งๆ สบายๆ วางเบาๆ ให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง ลงไปที่กลางกาย แต่อย่าใช้ลูกในตากดลงไปดูนะจ๊ะ ไม่เกี่ยวกับตาเนื้อนะหลับแต่ตา และเราใช้ใจเรานึก ทำความรู้สึก ว่า ใจเราอยู่ในตัว หรือเราไปนั่งในร่างกายของเรานะ โดยทำความรู้สึกว่ากายเนี่ยขยาย ตัวเราพองโต หรือวางใจนิ่งๆเฉยๆ เดี๋ยวพอถูกส่วนแล้วมันจะขยายเอง แค่ทำใจนิ่งๆหยุดนิ่งๆเฉยๆเบาๆ ต้องนิ่ง อย่างเบาๆสบาย คล้ายกับเราเป็นศูนย์กลาง ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ให้นิ่ง เบา สบาย กล้ามเนื้อจะได้คลี่คลายขยาย แล้วเราก็ต้องนิ่ง นะถูกส่วนแล้วจะโล่งโปร่งเบา สบายขยายออกไปเอง เราต้องฝึกฝนทุกวัน ฝึกฝนไปเรื่อยๆ อย่าไปขี้เกียจหรืออย่าไปท้อ ให้ขยันนั่ง ด้วยความสุข แล้วก็สนุกในการทำใจหยุดนิ่ง เพราะว่านี่คืองานที่แท้จริงของเรา อย่างอื่นแค่เป็นเครื่องอาศัยเท่านั้นแหละ เครื่องประกอบให้ชีวิตของเราดำรงอยู่ได้ ส่วนงานที่แท้จริงคือหยุดนิ่งนี่เอง หยุดนิ่งๆ อย่างสบายๆ ความสุขที่แท้จริง ความรู้ทั้งปวงเนี่ย รวมประชุมอยู่ที่หยุดที่นิ่งนั่นแหละ ถ้าเราค้นหา จุดเล็กๆ เท่าเมล็ดโพเมล็ดใส ซึ่งละเอียดมาก ละเอียดจริงๆ เห็น เราก็ จะพบความสุขที่มากับความรู้ ที่ถูกเก็บสั่งสมเอาไว้อยู่ในนั้น เป็นระบบระเบียบ ที่ซ่อนกันอยู่ภายในน่าอัศจรรย์ทีเดียว จะเป็นข้อมูลที่ ผ่านมาทั้งปัจจุบันและในอดีตที่ผ่านไป ในแต่ละภพแต่ละชาติ นับภพนับชาติไปถ้วน แล้วก็ เราสามารถศึกษาค้นคว้า ในห้องสมุดส่วนตัวของเรานี้ได้ ข้อมูลที่แท้จริงอยู่ภายใน โดยวิธี หยุดใจของเรา หยุดกันนิ่งแต่นั้นแหละ หยุดนิ่งๆ จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกายในตัว เพราะพระธรรมกายเท่านั้น จึงจะไปเห็น กำเนิดธาตุธรรมเดิมที่เล็กเท่ากับเมล็ดโพ เมล็ดใสได้ กายมนุษย์ ที่พรหมรูปพรหมไปเห็นไม่ได้ มีแต่พระธรรมกายเท่านั้นจึงจะเข้าไปรู้ไปเห็นว่าท่านมีธรรมจักขุ มีญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง จึงจะไปเห็นจุดเล็กๆ พอไปถึงตรงนั้นเราจะรู้ว่านี่แหละคือ กำเนิดธาตุธรรมเดิมของเรา จะเป็นจุดใสๆ แล้วเราก็ ศึกษาได้ มันเป็นความรู้ ที่เกิดขึ้นจากการเห็นก็เรียกว่าภาวนามยปัญญา คือความรู้รอบ รอบรู้ทุกด้าน ที่เกิด จากการเห็น ซึ่งมันเลยความนึกคิด หาเหตุหาผลโดยวิธีธรรมดามันเลยไปแล้ว คิดก็คิดไม่ถึง เพราะมันอยู่ลึกมาก ละเอียดมากๆทีเดียว ต้องมีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็รวมประชุมอยู่ในธรรมกาย คือกายที่ ประกอบไปด้วยลักษณะ มหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เหมือนรถที่มีตัวถังดีๆอย่างนั้น สวยงามมาก รวมประชุมอยู่ในธรรมกาย มีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน เป็นกายที่เหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันเลย รูปร่างลักษณะ มหาบุรุษ32ประการน่ะ เหมือนเหมือนกัน ในตัวมนุษย์เปลือกนอก ของมนุษย์ อาจจะหน้าตาผิวพรรณวรรณะอะไรไม่เหมือนกันก็ช่าง อ้วนผอมดำขาวสูงต่ำ อะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ แต่จะมีตรงนี้เหมือนกัน แล้วเราจะพบ ความอัศจรรย์ใจที่ น่าทึ่งนึกไม่ถึงเลย กระบวนการก่อนที่จะมาสู่ปากมนุษย์ เป็นภาษาเป็นวจีกรรมแล้วมันก็จะมีขั้นมีตอนของมัน ปากมนุษย์เนี่ยมันเหมือนกันนะมีริมฝีปากมีฟันมีเหงือก มีเพดานมีลิ้น กล่องเสียงอะไรเหมือนเหมือนกันแหละแต่เวลามันปรุงออกมาจากตรงนั้นนะ พอผ่านปากที่เหมือนเหมือนกัน ภาษาออกมากับไม่เหมือนกัน แต่สื่อความหมายเหมือนกัน ภาษาจะหลากหลายทีเดียว จากการขยับนั่นนิดขยับนี่หน่อย มันน่าแปลกๆทีเดียวน่าอัศจรรย์ ข้อมูลทั้งหมดเราถูกเก็บไว้ใน กำเนิดธาตุธรรมเดิมตรงนี้ ที่เล็กเหมือนเมล็ดโพเมล็ดไทร เหมือนต้นโพใหญ่ๆอยู่ในเม็ดโพนั่นแหละ นี่มันก็เรื่องราวต่างๆก็จะอยู่ในนั้น เพราะนั้นนี่เป็นหน้าที่ และงานที่แท้จริงของเรานะจ๊ะ ที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ โดยตัวของเราเอง เราไม่ได้เฉลียวใจว่าเรามีความสามารถตรงนี้กันอยู่ และก็มีอุปกรณ์ ที่จะศึกษาอยู่ในตัว มีศูนย์กลางกายมีใจ มันเหลือเชื่อที่ว่าความคิด คำพูดและการกระทำของมนุษย์ ตั้งแต่ตัวเราเป็นชาวโลก ไม่ว่าดีหรือชั่วล้วนมีผลทั้งสิ้น ทุกๆการกระทำมันมีผลไปหมด ซึ่งมันก็มีผลดี ผลร้าย พอเราสาวไปอีกก็จะเห็นว่า มีอยู่แค่บุญกับบาปแค่นั้นเองนะ เนี่ยเราอยู่ในวิสัยที่จะศึกษา จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ ถ้าถึงพระธรรมกาย ได้เรียนรู้วิชาธรรมกาย เราจะเห็นกระแสทานแห่งบุญที่เกิดขึ้น มาที่ จิตของเราดวงที่เป็นกุศลธรรม เข้ามา เป็นพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ ที่มีอานุภาพ ให้ความสุขและความสำเร็จ ในชีวิต กับ มโนปณิธานของเรา ที่เราได้อธิษฐานจิตตั้งเป้าเอาไว้ เป็นอธิษฐานบารมี อยากจะไปในภูมิไหนเช่นพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิหรือ อัครสาวกภูมิ หรือมหาสาวก หรือสาวกธรรมดานะ หรืออุปถากสำคัญ เอตทัคคะต่างๆก็อาศัยพลังบุญ ที่ได้ สนับสนุน ความปรารถนาของเราที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ แล้วมันก็จะเซตโปรแกรมเป็นผังสำเร็จ เป็นภาพ เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย ทุกอย่างสำเร็จเป็นภาพทั้งนั้น เพราะนั้นเราจะไปปฏิเสธภาพ เมื่อจิตมันบริสุทธิ์ หลุดจากการปรุงแต่งแล้วเนี่ย จะเห็น ภาพ ที่แท้จริง ติดลงไปภายใน ในกลางกายเราซ้อนๆกันอยู่ โดยไม่สับสนเลย เรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางบุญ หรือการกระทำทางบาป หรือการกระทำทางไม่บุญไม่บาป ซึ่งมันก็มีอยู่แค่3อย่างนี่แหละ เราก็จะเห็นเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันไป เก็บกันไปปรุงกันไป ที่แยกส่วนก็มีที่ประสานกันก็มี สาวกันไปเรื่อยๆก็จะเห็นมนุษย์ ถูกปรุงแต่งกันไปยังไงเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องเป็นราวให้เราได้เรียนรู้ ได้ศึกษาได้เข้าใจได้ นี่ก็เป็นความอัศจรรย์ของ กายมนุษย์ ที่มีพระธรรมกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว สิงสถิตอยู่ เมื่อ เราเกิดมาเพื่อการนี้และก็มีเวลาจำกัด เราก็ ต้องมาทบทวนแล้วก็ตัดสินใจ เราควรจะทำอย่างไร ให้ชีวิตเรามันสมบูรณ์ เราต้องรับผิดชอบตัวของเราเอง จะให้ใครมารับผิดชอบเราคงไม่ได้ จะดีไซน์ชีวิตออกแบบชีวิตอย่างไรเนี่ย เรารู้หลักวิชาแล้วจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็ถือว่าเป็นบุญญาลาภของเรา ที่เรามาได้ยินได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหลืออย่างเดียวแค่นั้นนะ รู้แล้วต้องปฏิบัติ ให้มันถูกหลักวิชา แล้วก็ เข้าถึงให้ได้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเกียจคร้านไม่ได้ ต้องมีความเพียร ฝึกไปเรื่อยๆท้อก็ไม่ได้ จะท้อไม่ได้เลยนะ ต้องทำกันต่อเนื่อง ทุกอริยาบถนั่งนอนยืนเดิน กินดื่มทำพูดคิดหยุดนิ่งลิ้มรส เหยียดแขนคู่แขนทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ มันต้อง ทำกันไปพร้อมๆกัน เราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันยาก โดยเฉพาะเพศฆราวาส จะมีเฉพาะเพศนักบวชที่ทำได้ง่ายกว่า ยกเว้นว่าไปดึงภาระอะไรต่างๆเข้ามา ก็ทำให้ ถูกตัดรอนเวลาไป เวลาจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า สำหรับ การเกิดมาสร้างบารมีด้วยกายมนุษย์นี่แหละ ดังนั้นตอนนี้ให้ลูกทุกคน หยุดใจให้ดี วางใจนิ่งๆ เบาๆ อย่างสบายๆ ให้กายวาจาใจเราสะอาดและบริสุทธิ์ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง เฉยๆ นิ่งๆ อย่างเดียวนะ พอนิ่งถูกส่วนแล้วมันจะขยายอย่างที่เคยได้กล่าวเอาไว้เบื้องต้น ขยายไปเรื่อยๆ เบิกบานแจ่มชื่น ถ้ายิ่งไปกว่านั้นก็กายเบาใจเบา ใจใส มีความสุขมาก ถ้ายิ่งกว่านั้นก็จะเห็นแสงสว่าง แสงสว่าง ยิ่งไปกว่านั้นก็เห็นแหล่งกำเนิดของแสงสว่าง เป็นดวงใสๆ เป็นองค์พระใสๆ ที่ผุดผ่านขึ้นมา ทีละองค์ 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 กระทั่งทีละหลายๆองค์ มันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ สิ่งที่เราทำนี้ก็จะเป็นเสบียง คือเป็นอุปกรณ์ อำนวยความสะดวก ในการสร้างบารมีของเราไปในภพชาติ ถัดๆกันไป ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาแล้วลึกชาติได้ เข้าถึง พระธรรมกายตั้งแต่เยาว์วัย แล้วก็ได้สร้างความดีตั้งแต่เกิด ไปจนหมดอายุขัยในแต่ละภพชาติ เราจะสร้างบารมีอยู่ในสองภูมิ คือระหว่างมนุษย์กับเทวโลก ตอนเป็นมนุษย์ก็จะมีความสมบูรณ์พร้อมดังกล่าว และเราจะถูกกุศลธรรมห่อหุ้ม คุ้มครองให้เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีที่เป็นสัปปายะ เหมาะสมในการสร้างบารมี เราจะสอนตัวเองได้ ว่าสิ่งอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย จะไม่เอาเข้ามา ภายในร่างกาย ภายในจิตใจ เพื่อให้กายวาจาใจเราสะอาดบริสุทธิ์ และมีกำลังใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด กำลังใจมันเกิดขึ้น ในการทำความดี มีสุขยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณเป็นต้น และไปอยู่ในเทวโลกก็จะ มีทิพยสมบัติมาก บริวารมาก อายุทิพย์ รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นรสสัมผัสเป็นทิพย์ อายุทิพย์วรรณะทิพย์สุขะทิพย์ยศ อธิปไตยความเป็นใหญ่ แล้วก็ มีวิชาธรรมกายได้ศึกษาวิชาธรรมกาย วิมานก็ใหญ่โตโอฬารบริวารก็มากมาย ขึ้นไปแล้วก็ไม่อับอายชาวสวรรค์เขา เดี๋ยวก็จะท่องกันอยู่สองภูมิแต่เราอดทนทำกันไปทุกวันทุกคืน ไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว สิ่งที่ เราได้ยินได้ฟังนี้ก็จะเป็นของเรา เพราะฉะนั้นใจมันต้องใสมันต้องแน่วแน่ เพราะเราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วในกายมนุษย์ ซึ่งมันเกิดยาก ไม่ใช่เกิดมาง่าย เราก็นึกถึงบุญ ที่ได้ในวันนี้นะ อุทิศส่วนกุศลไปยังบรรพบุรุษบุพการี บิดามารดา ปู่ย่าตายายญาติสนิท มิตรสหายสัมพันธชน จะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ให้บุญนี้ไปถึงท่านเหล่านั้น มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ มีสุขน้อยก็ให้สุขมาก มีสุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนภพใดภูมิใด ที่เรายังเข้าไม่ถึงวิชาธรรมกาย เราจะอุทิศไปด้วยวิธีธรรมดาไม่ได้ ก็ขออานุภาพแห่งมหาปูชนียาจารย์ได้นำบุญนี้เนี่ย ไปให้บรรพบุรุษบุพการี ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนดังกล่าว รวมถึงผู้ที่ เราเคยพลาดพลั้งล่วงเกินกัน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเคยเบียดเบียนเคยพลาดพลั้งกัน ทำให้เรามีวิบาก มาถึงปัจจุบันเราจะส่งต่อไปอีกในอนาคต ก็เอาบุญนี้ไปให้ แก่ท่านเหล่านั้น ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ มีสุขน้อยก็ให้สุขมาก มีสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ และขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม ไม่มีเวรไม่มีภัยกัน ให้การเดินทางในสังสารวัฏทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ทุกภพทุกชาติของเรานั้นปลอด ในสิ่งเหล่านี้ ปราศจากอุปสรรคจะได้สร้างบารมีกันอย่างเดียว แล้วก็ให้บุญนี้ถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดแสงโกจักรวาลอนันตจักรวาล ในกามภพรูปภพอรูปภพ ตลอด31ภูมิ ในกำเนิดทั้งสี่ ก็ให้มีส่วนแห่งบุญที่เราได้ อุทิศไปนี้ และบุญนี้ก็ให้มาเป็นผลบุญในปัจจุบัน ให้เราได้มีสมบัติใหญ่ในการสร้างบารมี อย่าไม่รู้จักหมดจากสิ้น อย่าได้มีอุปสรรคเกิดขึ้นมาขัดขวาง ในหนทางการสร้างบารมี จะศึกษาเล่าเรียน ธรรมะก็ให้พบพระธรรมกาย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้เราก็อธิษฐานจิตแล้วก็หยุดนิ่งกันไปทุกๆคนนะจ๊ะ